ค่ะทุกคนวันนี้ก็มาพบกับช่องน้องฟ้าตากลมอยู่แล้วค่ะ วันนี้นะคะเราก็มีของมารีวิวนะคะ ก็คือเป็นพัดลมของคอนเองนะคะเพิ่งซื้อมาเลยเนาะก็เดี๋ยวเราไปแกะกันก่อนเลยนะคะ นี่นะคะเราก็แกะออกมาแล้วนะก็เป็นแบบนี้เลย เดี๋ยวเราไปแกะดูตัวเครื่องข้างในกันเลยดีกว่านะคะ ก็นี่นะคะทุกคนก็จะเป็นแบบนี้เลยนะ เป็นสีนี้เลยนะ สวยมากนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูตัวเครื่องข้างในกันเลยดีกว่านะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ โอ้ หนึ่งนะคะก็จะมีนี่เลยนะคะ สามารถบิดงอได้ 360 องศาเลยนะคะ แล้วก็มี ตัวชาร์จ USB นั่นเองนะคะ นี่เลย ก็จะเปิดปุ่มตรงนี้นะคะ มี3ระดับเนาะหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นระดับกลาง อันนี้ปิดนะคะ อันนี้ระดับกลาง อันนี้แรงสุดเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นตัวชาร์จเนาะ นี่เลย ตรงนี้ก็ แป๊บนึงนะคะ นี่นะคะก็ใช้งานได้เลยนะคะ นี่นะ เปิดตรงนี้นะ แรงมาก ก็ คลิปนี้ก็จะสั้นๆหน่อยนะ ก็แค่นี้นะคะ บ๊ายบาย เดี๋ยวให้ดูตัวเครื่องก่อนนะ
มีไหมดาวสักดวง แล้วฉันอยากขอพร ช่วยฉันที่จะทำให้ฉันได้แสนมี
ก็ขอจบไปกับภาพนี้นะคะ ก็แค่นี้นะคะ บ๊ายบาย